จากกรณีที่เกิดฝนตกหนักดินโคลนจากภูเขานาคเกิดถล่มลงมาทับบ้านเรือนราษฎรในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเสียหายกว่า ห้าสิบ หลังและมีผู้เสียชีวิตถึง สิบสาม รายเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั้น หลังเกิดเหตุชาวบ้านได้ตั้งข้อสังเกตว่าดินและหินที่ถล่มลงมาจากภูเขานาคเกิดนั้นมีจุดเริ่มต้นที่อยู่ใกล้ๆกับจุดที่ทางวัดพระใหญ่ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดภูเก็ตได้ทำการก่อสร้างลานจอดรถและห้องน้ำเมื่อไม่นานมานี้ และเรียกร้องให้ทางจังหวัดภูเก็ตเข้าทำการตรวจสอบว่าจุดดังกล่าวเป็นสาเหตุของการทำให้ดินถล่มลงมาทับบ้านเรือนและมีผู้เสียชีวิตถึง สิบสาม รายหรือไม่ชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างต่างกังวลว่าหากมีฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลานานเหมือนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาอีก จะทำให้ดินและหินขนาดใหญ่ถล่มลงมาอีกหรือไม่
ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า ทางผู้ว่านะครับท่านก็ได้ขึ้นไปดูพื้นที่และท่านก็มีดำริและสั่งการว่าจะให้โยธานะครับโยธาธิการจังหวัด และก็ส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าของกระทรวงทรัพย์อะไรต่างๆจะได้ดำเนินการแก้ไขในเรื่องของคูระบายน้ำที่มีอยู่ว่าทางน้ำจะดักน้ำได้อย่างไรในส่วนของที่มาเนี่ยให้ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับไปดำเนินการที่มาสาเหตุของการเกิดครั้งนี้เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เรื่องนี้เนี่ยมาว่าจะ มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรซึ่งหลายคนประชาชนโดยทั่วไปเนี่ย ว่าจะเกิดจากการก่อสร้างด้านบนนะครับซึ่งสิ่งต่างๆนี้นะ ในส่วนของเทศบาลเองเนี่ยอำนาจหน้าที่ของเทศบาลในเรื่องของการก่อสร้างข้างบนในเรื่องของพรบควบคุมอาคารที่เราไปดูแลอยู่นะครับในส่วนของการแก้ไขเนี่ยได้เสนอแนะไปว่า ขอ ให้ช่วยในเรื่องของเอาเรื่องที่การเตือนภัยอย่างเช่นเตือนภัยสึนามิเราก็มีอยู่แต่เตือนภัยเรื่องการที่ว่าดินจะสไลด์น้ำที่อยู่ข้างบนเนี่ยมีโอกาสที่จะไหลแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยสไลด์ลงมาเนี่ยมีเครื่องมือหรือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ ที่ปัจจุบันนี้ที่มีความทันสมัยมากขึ้นเนี่ยเอามาใช้ในพื้นที่ในการเตือนพี่น้องประชาชนก็ในขั้นแรกหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยผมเองก็ ให้ผู้ที่อยู่ตามเชิงเขาบริเวณที่เกิดเหตุทั้งหมดเนี่ยอพยพออกจากพื้นที่นะครับไม่อยู่ปัจจุบันนี้ไม่อยู่นะครับไปดูได้ในเวลากลางวันกลางคืนไปไม่เข้าพื้นที่แต่ถ้าห้ามแล้วถ้าใครที่ไม่เชื่อฟังก็ว่ากันไปในส่วนของผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ทีมงานฟังว่าสาเหตุที่ทำให้ดินและหินถล่มลงมาเนื่องจากมีการตัดต้นไม้ขยายพื้นที่ก่อสร้างมีสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่บนเขานาคเกิดเป็นจำนวนมากและพื้นที่วงกว้างโดยไร้การควบคุมประชาชนในพื้นที่รู้สึกไม่ปลอดภัย เป็นกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และรู้สึกหวาดกลัวว่าจะมีดินโคลนถล่มลงมาอีก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สิน และโอกาสทางธุรกิจของประชาชนในพื้นที่ อย่างไรก็ตาม ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตจะแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง ว่าจุดดังกล่าวเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดดินสไลด์และถล่มลงมาหรือไม่ พร้อมทั้งได้วางแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยการปลูกพืชคลุม ทั้งต้นไทรและกระถินยักษ์ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่สามารถเติบโตได้เร็ว และขยายพันธุ์ได้เร็ว ขณะนี้จังหวัดภูเก็ตได้ประสานกรมป่าไม้เพื่อหาเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเมื่อได้เมล็ดพันธุ์แล้วจะนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อโปรยลงมาปลูกในพื้นที่เป้าหมายทันที ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองทัพภาคที่ สี่ รายงาน